ถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา ความเชื่อ ความลี้ลับในตำนานพญานาคแห่งลำน้ำโขง ถ้ำนาคา ถ้ำนี้แม้จะเป็นถ้ำขนาดเล็ก และการเข้าถึงต้องเดินขึ้นจากเขา จากวัดชัยมงคลขึ้นไปตามบันไดที่ชันมากหลายช่วง ประมาณไม่ต่ำกว่า 600 ขั้น และจะใช้เวลาเดินขึ้นจนถึงถ้ำประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ก็เป็นถ้ำที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ถ้ำแห่งนี้เคยมีตำนานเล่าขานกันว่า บริเวณนี้เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อรัตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร มเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระราชาสามพันตา และมีพระโอรส ชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ และมีรูปงามด้วย ขณะประสูติมีท้องฟ้าที่สว่างไสว ต่อมาเจ้าชายฟ้ารุ่งได้อภิเษกสมรสกับนาครินทราณี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ที่แปลงกายเป็นมนุษย์ การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างมโหฬาร ทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ ทำอยู่ 7 วัน 7 คืน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคราช กับพระเจ้าอือลือราชาในโอกาสนี้ด้วย ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลา 3 ปี ก็ไม่สามารถจะมีผู้สืบสายสกุลได้ เพราะทาสมนุษย์กับนาคจึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิงนาครินทราณีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุง และถึงแม้นางจะร่ายมนต์กลับเป็นมนุษย์ ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็ไม่พอใจ จึงได้ขับไล่นางกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับ ก่อนกลับพญานาคราชได้ขอเครื่องกกุภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแล้ว ทำให้พญานาคราชกริ้วมาก และประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานคร และจะเหลือเอาไว้เพียง3วัดเท่านั้น หลังจากพญานาคกลับไปในตอนกลางคืน พญานาคราชได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตภานคร และประชาชนก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์นาคราชได้ พอนางนาครินทานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง จนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบ จึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัตภานครได้ถล่มเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าคำพูดก็กลายเป็นโขงหลง และวัดที่เหลือ3วัดก็คือ วัดดอนแก้ว วัดดอนโพ และวัดดอนสวรรค์ ทางที่นางนาคลินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง คือห้วยน้ำเมา ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นนาค เฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ และนี่ก็เป็นตำนานของถ้ำนาคา และเรื่องราวของปู่อือลือ ยังไงก็ลองหาเวลาว่างไปชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามสายมู 95 ด้วยนะคะ